สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน สุกี้หมูสไลด์ มีกุ้งนำเนาะจ้าเนาะมื้อนี้บ่มีเต้าหู้เลย ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มากินกันเลยพี่น้องมีกุ้งจินใส่น้ำจิ้มมาแล้วเนาะจ้ะน้ำจิ้มกินน้ำจิ้ม กวางตุ้งเป็นสูตรพริกกะเหรี่ยงเผ็ดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่แหละเอาไว้นี่แหละ ว่าได้โฆษณาหรอกแต่ว่ามันแซ่บ มากินกันเลยพี่น้องนี่ มีหมูสไลด์ด้วยนี่ วุ้นเส้นนี่เลย มีกุ้ง โอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องมา หมูสไลด์ด้วย พริกกะเหรี่ยงก็จะเผ็ด หมูสไลด์อร่อยมาก วุ้นเส้น มีผักกาดขาวกับผักบุ้งด้วยจ้ะ อร่อยมาก กวางตุ้งสูตรพริกกะเหรี่ยง พี่น้องสิเห็นบ่เนาะ รู้สึกว่า โทรศัพท์ซัมซุงนี่กล่องมันจะไกลๆนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง จินใส่น้ำจิ้มมาแล้วนะจ๊ะ กุ้งก็มี นะ มีผักบุ้ง มาเด้อจ้ามาซดน้ำกันห่อนๆเลยหนาวๆนี่ กุ้งนี่กิน ยังบ่แกะเนาะจ้ะกินเอามาแกะที่นี่ พูดนะ หมูสไลด์ด้วย มันจะมันๆไหมพี่น้องมันแซ่บ ผักบุ้ง ผักบุ้งกับผักกาดขาว วันนี้กิน ส้อมเลยพี่น้องไม่ได้กินตะเกียบเอาตะเกียบมากิน กุ้งกุ้งกุ้ง สะใจดีพี่น้องเอ้ยนี่หมูสไลด์ สดเลย กุ้งมันๆเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆเลย หมูสไลด์พี่น้อง มาเด้อจ้าสดๆน้ำกันนี่แหละ โล่งคอดีแท้ วุ้นเส้น หมุนเอาหมูสไลด์แล้วก็วุ้นเส้น หมูสไลด์มันกับหมูสามชั้นแล้วเนาะจ้ะเนาะมันก็ สุดยอดความอ้วนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย กุ้ง วุ้นเส้นหมุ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 นเลย แซ่บอีหลีน้ำจิ้ม กวางตุ้งสูตรพริกกะเหรี่ยงอู้แซ่บพี่น้องมันเผ็ดกินมักเผ็ดเผ็ด แซ่บ ซื้อมาจากเซเว่น ลองมาซื้อกินเบิ่งนะจ๊ะ พริกน้ำจิ้มสุกี้มันก็มีหลายห่อเนาะ แต่ว่ากิน กวางตุ้งพริกกะเหรี่ยงเอาแบบเผ็ดมาก บ่มีเต้าหู้เสียดายปะเนี่ย กินบ่ได้ ซื้อเต้าหู้มา ผักบุ้ง ซื้อหมูสไลด์มาแล้วก็มาทำน้ำซุปเองพี่น้อง ก็เอาหมูสไลด์นี่แหละต้มให้น้ำซุปเลย ซื้อผักกาดขาวผักบุ้ง มา ได้กินแล้วพี่น้อง วุ้นเส้น โอ้ยสดน้ำโล่งคอมีแห้งได้พี่น้องมาเลย หมูสไลด์ อิ่ม กุ้งตั้งหลายตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ อิ่มเลยพี่น้อง สำหรับคลิปกินสุกี้หมูสไลด์กุ้ง โอ้ย วุ้นเส้นผักกาดขาว อุ้ย หอมแซ่บๆเลย ซดน้ำโล่งคอดี จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ